สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงไฟฉาย Sofirn SC ศูนย์ สาม ครับนะ ไฟฉายตัวนี้นะครับผมได้มาฟรีนะครับจากการสนับสนุนของเว็บไซต์ flashlightgo ดอท คอม นะครับ flashlightgo เนี่ยเป็นเว็บหนึ่งที่ ขายไฟฉายพวกค่ายดังๆแทบทุกค่ายนะครับจริงๆมันจะมีสองเว็บที่สนับสนุนผมนะก็มี Flashlight Go กับ Flashlight Brand นะครับนะ ก็เขาก็ไปหามายังไงก็ไม่รู้ก็ได้ Sofirn ตัวนี้มานะครับคือปกติเนี่ยผมบางทีผมก็ไปขอสปอนเซอร์เอานะครับก็ เคยติดต่อขอ Sofirn อยู่แต่ว่ามันมันไม่ได้นะครับนะก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ช่างมันครับโอเคเรามาดูไฟฉาย เอส ซี ศูนย์ สาม นะครับ เอส ซี ศูนย์ สาม ตัวนี้ดูนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เป็นไฟฉายนะครับ ทู in วัน นะครับก็คือมีโคมนะครับเหมือนตะเกียงตรงนี้นะครับนะแล้วก็มีไฟฉายอ่าแล้วก็มีตัวเป็นแนวแสงพุ่งตรงนี้ครับนะตัวนี้จะเป็นหลอด เอส เอส ซี เอส เอส ที สี่สิบ นะครับประมาณ หกพันห้าร้อย เค ส่วนด้านข้างตรงนี้ เป็นหลอดอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะชื่อมันยากๆนิดนึงประมาณแปดหลอดนะครับความค่าแสงประมาณ ห้าพัน เค นะครับนะ ก็การใช้งานไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนมากครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับถ้ากดหนึ่งครั้งนี่คือเช็คสถานะแบตนะครับนะมันจะไม่ติดนะครับไฟฉาย อ่าถ้าเกิดว่าเราจะเปิดใช่ไหมครับกดแช่เลย ปั๊บติดแล้วนะครับอ่า หนึ่ง สอง สามสี่มีสี่ระดับครับ อันนี้ประมาณแรงสุดประมาณห้าร้อยห้าสิบลูเมนนะครับกดสามครั้ง จะเป็นสโตรบนะครับนะโอเคนะครับ ลูกเล่นก็มีแค่นี้นะครับนะโอเคนะครับ ถ้าเกิดอยากจะไปแสงตัวแสงแนวพุ่งนะครับก็จากสถานะเปิดกดสองครั้งหนึ่ง สองปุ๊บนะครับนี่ก็จะได้แล้วนะครับ อ่าระดับที่หนึ่งนะครับสอง สว่างมากนะครับตัวนี้แบบเหลือเชื่อ สามนะครับแล้วก็สี่นะครับนี่เทอร์โบ โอ้โหแบบ มันสว่างมากจริงๆนะตัวนี้ไม่น่าเชื่อเทอร์โบได้นานแค่ไหนนะครับนะประมาณหนึ่งนาทีนะครับหลังจากหนึ่งนาทีเนี่ยจะเริ่ม drop ลงนะครับไฟฉายร้อนที่หัวนะครับแต่ว่าตัว body มันก็ถือได้สบายนะครับนะมัน drop ลงมาประมาณส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างเยอะนะ drop ลงมาประมาณ medium นะครับนะระดับกลาง นะครับ นะแต่ก็ ใช้งานได้ดีครับใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวไฟตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ drop เหมือนกันนะครับนะจากแรงสุดก็จะมาประมาณสัก เอ่อประมาณสัก medium หรือแรงกว่า medium นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับ อ่าตัวนี้หนึ่ง สอง สามก็จะได้ strobe เหมือนกันนะครับนะ ใช้งานง่ายครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะเป็นแบตสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับนะมีช่อง Type Type C ชาร์จตรงนี้นะครับนะ แล้วก็จริงๆในความคิดผมมันน่าจะมีแม่เหล็กให้นะตรงนี้ถ้าจะดีมากเลยนะครับแล้วก็มีคลิปไว้ให้หน่อย นะเผื่อเสียบข้างเอวอะไรพวกนี้เวลาเดินป่าอะไรพวกนี้ นะครับน่าจะดีมากนะครับ ถ้ามันเพิ่ม option อีกสักนิดนึงนะครับนะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับนะคุมความร้อนได้ดีก็ต้องยอมรับนะครับว่าอุณหภูมิความร้อนบ้านเราค่อนข้างสูง นะอย่างเมื่อวานกลางวันสี่สิบกลางคืนสามสิบห้าอย่างเงี้ยมันร้อนไวครับนะถ้าเป็นแบบอยู่ต่างประเทศเมืองหนาวเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะ drop ไว เอ่อถ้าเทียบกับ Sofirn ไอ เอฟ สองสาม นะครับตัวที่ ที่รีวิวไปตัวนั้นเนี่ยเปิด high เนี่ยก็ drop นะครับนะแต่ถ้าเอาไปติดจักรยานมันมีลมผ่านนะครับมันมีลมผ่านผมสังเกตดูคือมัน drop ช้ากว่านะครับมันก็น่าจะเป็นที่เซ็นเซอร์ตัวจับอุณหภูมิมันถ้ามันขึ้นถึงห้าสิบห้ามันก็คงจะ drop ลงมาไวนะครับสไตล์ของ Sofirn กับ Workhorse จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบ้านเรามันอากาศร้อนก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับนะ โอเคนะครับแต่โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่โอเคครับนะใช้งานได้ดีนะครับนะ มีประโยชน์นะครับค่อนข้างอเนกประสงค์เลยนะครับนะเป็นไฟอ่านหนังสือในเต็นท์ก็ได้ไว้ส่อง ไว้ส่องตรวจการนะครับก็ไม่มีปัญหาครับนี่ สว่างมากครับนะ โอเคนะครับ ก็คลิปผมทำออกมาสองอันนะครับใครอยากดูแสงก็ไปที่อีกคลิปหนึ่งได้นะครับนะ โอเคนะครับ ก็หากชอบวิดีโอก็ฝาก กดติดตามกดไลค์หน่อยนะครับนะขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ